ของ C-site Focus พิกัดข่าวค่ะ วันนี้ชวนติดตามประเด็นร้อนในพื้นที่หาดทรายรีอยู่ในจังหวัดชุมพรนะคะ ชาวบ้านสองฝ่ายเขารวมตัวกันเพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการเขื่อนทับตลิ่งบริเวณชายหาด ซึ่งจุดนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดด้วยนะคะ คุณวิภาพรคะเดี๋ยวคงจะต้องอธิบายให้เห็นภาพกันหน่อยว่าจุดนั้นที่บอกว่ามีโครงการเขื่อนทับตลิ่งเนี่ยมันออกมาในรูปแบบไหน
คือต้องบอกว่าเขื่อนที่จะเกิดขึ้นจะเป็นระยะทางยาวสัก 630 เมตรเลยนะคะ แล้วที่สำคัญจุดนั้นจริงๆเขามีโครงการมีความตั้งใจตามประชาพิจารณ์กันตั้งแต่ปี 60 ถึงวันนี้มัน 4 ปีแล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่ทราบแล้วค่ะ กระบวนการรับฟังความคิดเห็นในบ้านเรามันก็ถูกตั้งคำถามเยอะ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องฟังเสียงของคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยทั้งสองฝ่ายค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้เราเริ่มกันด้วยเรื่องสถานการณ์ริมชายหาดบ้านเรากันบ้างค่ะ หลายจุดเผชิญสถานการณ์ไม่ต่างจากหาดทรายรีนะคะ แต่ว่าวันนี้โฟกัสที่หาดทรายรีเพราะกำลังเป็นประเด็นร้อนค่ะชวนคุณผู้ชมดูในภาพนะคะ เราขยับเข้าไปดูในพิกัดที่จังหวัดชุมพรค่ะ จุดที่อยากจะชี้ให้เห็นก่อนเนี่ยเป็นจุดสำคัญของชุมพรนะคะ จุดนี้หาดทรายรีค่ะคุณผู้ชม บริเวณพิกัดตรงนี้หมุดสีแดงก็คือพื้นที่หาดทรายรี แต่ว่าหมุดสีเขียวๆที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ นั่นคือศาลเสด็จเตี่ยนะคะ หรือว่าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แน่นอนค่ะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหลายคนเวลาไปชุมพรจะนึกถึงศาลเสด็จเตี่ยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดชุมพรค่ะ ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะ เวลาไปที่ชุมพรก็จะต้องไปกราบไหว้สักการะไม่ขาดสาย แล้วก็เป็นสถานที่ที่คนชุมพรเขารักเขาหวงแหนด้วยนะคะ แต่ว่าห่างออกมาค่ะจากศาลกรมหลวงชุมพรที่บริเวณจุดที่เป็นพิกัดสีเขียวตรงนี้ ระยะทางตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม คือพิกัดส่วนหนึ่งของหาดทรายรีนะคะ จะมีโครงการก่อสร้างกำแพงกั้นคลื่นบริเวณเส้นทางตรงนี้แหละค่ะ ระยะทางที่วางเอาไว้ของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเขาวางแผนกันเอาไว้ว่าจะสร้างสัก 630 เมตรนะคะ ลักษณะที่ระบุในโครงการจะเป็นโครงการกำแพงกันคลื่นแบบขั้นบันได น่าสนใจที่จุดนี้เป็นจุดที่โดยปกติแล้วคนก็จะไปเล่นน้ำกันนะคะ มันมีหาดทรายที่เล่นน้ำได้ แล้วก็เป็นจุดทับซ้อนกับเขตพื้นที่การทำประมงพื้นบ้านของคนในพื้นที่ด้วย เอาให้เห็นภาพกันชัดๆค่ะ เจาะลงไปว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มสร้างแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณกนิกาแพรแก้วรายงานจากจุดนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำหนักกรมหลวงชุมพรนะคะ ที่หาดทรายรีค่ะ โดยด้านหลังนะคะที่เห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งหาดทรายรีนะคะ จะเห็นว่าจะมีตัว โครงการการก่อสร้างนะคะ ทับลงบนหาดทรายเลยนะคะ บนพื้นที่หาดทรายรี ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ชื่อดังของจังหวัดชุมพรค่ะ
โครงการเริ่มแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีหลายความคิดเห็นต่อโครงการที่เกิดขึ้นค่ะ บางส่วนมองว่าชายหาดสามารถฟื้นฟูตัวเองกลับสู่สภาพหาดปกติในช่วงที่คลื่นลมสงบได้ แล้วจริงๆ จุดนี้เดิมเขาเคยมีโครงการกำแพงกันคลื่นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะกำแพงสูง โครงการล่าสุดมีลักษณะเป็นขั้นบันไดมันจะยื่นลงไปบริเวณหาดทรายค่ะ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศ รวมถึงชาวประมงพื้นบ้านที่หากินกันบริเวณนี้ทำให้ภาคประชาชนและเครือข่ายอนุรักษ์จังหวัดชุมพรเขาร่วมกันแสดงออกนะคะเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บนป้ายผ้า แล้วก็อ่านแถลงการส่งตรงไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อให้มีการทบทวนแนวทางแก้ไขปัญหากัดเซาะชายฝั่งของหาดทรายรีและประเทศไทยค่ะ
สิ่งที่ผมโตมาตอนเด็กกับณปัจจุบันเนี่ย หอยน้อยลงใช่ไหมครับ ปูลมน้อยลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
10 ปีต้องทำทีไหมครับเขื่อน
ใช่ครับ
พวกนั้นจะโตยังไงครับ ผมถามหน่อยพวกนั้นจะโตยังไงมันไม่มีทางโตขึ้นมาได้มันลดน้อยลงดิ่งลงเหวครับผมสิ่งที่ผมอยากจะมาตรงนี้คือเรื่องธรรมชาติแค่นั้นเองว่าเราทำท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับไม่ใช่เชิงทำลายครับผม
ไม่ใช่ไปอยู่หน้าบ้านใครคนนั้นอยากจะได้อะไรก็ไปสร้างไอ้นั่น ไม่ใช่นะครับ เราต้องช่วยกันนะครับ ทะเลเป็นของทุกคนครับ แล้วก็ผมยังยืนยันที่จะทำลักษณะนี้เพื่อบ้านเกิดของพวกเราและของผม ซึ่งเป็นคนชุมพรด้วยครับ
วันเดียวกันค่ะมีกลุ่มผู้สนับสนุนโครงการมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีการให้ความคิดเห็นนะคะ บอกว่าโครงการนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองเขามีการศึกษาออกแบบมาตั้งแต่ปี 2560 มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียถึง 2 ครั้งในช่วงปี 2560 นะคะ นี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมรับฟังความคิดเห็นกันมาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงวันนี้อย่างที่ดิฉันบอกว่าความคิดความเห็นของคนในพื้นที่เนี่ยก็ยังมีความเห็นที่หลากหลายนะคะ ดังนั้นการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นลักษณะแบบนี้อาจจะต้องทบทวนกันเพิ่มเติมด้วยค่ะ อย่างไรในพื้นที่มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลักๆ แล้วป้ายผ้าแสดงความต้องการบอกว่าหาดทรายรีค่ะ ต้องมีหาดทรายเพราะแน่นอนเป็นความกังวลใจว่าถ้าสร้างกำแพงกั้นขึ้นแบบขั้นบันได หาดทรายอาจจะหายไปเหมือนบางพื้นที่ที่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ หลังจากนี้คงต้องมีการติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมว่าโครงการพัฒนาขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยนะคะกำแพงกันคลื่นเนี่ยหลายคนบอกอยากจะสร้างเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวแต่หลายคนบอกว่าด้านหนึ่งมันก็ไปกระทบต่อระบบนิเวศ มีอยู่หลายจุดในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมสามารถร่วมสังเกตการสถานการณ์นี้ได้ผ่านการเข้าไปในแอปพลิเคชัน C-Size นะคะค้นหาแคมเปญว่ากำแพงกันคลื่นค่ะจะเจอพิกัดที่ประชาชนในหลายพื้นที่ปักหมุดรายงานเข้ามาแบบนี้นะคะและคุณผู้ชมทางบ้านเองก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ถ่ายภาพเขียนเรื่องราวกำแพงกันคลื่นที่อยู่ใกล้บ้านคุณผู้ชม ปักหมุดรายงานกันเข้ามาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะเรื่องของสถาน